สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Minecraft นะฮะ ไม่ใช่เล่นดิ มาบอกชื่อใหม่ผมนะฮะ ชื่อใหม่ผมก็คือ Sam Gamer ที วี นะฮะ Sam Gamer ที วี ถ้าเจอก็ทักได้นะ skin เป็น skin ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปใน อ่า ในไหนดี เซิร์ฟเยอะแยะ มันเป็น Run Cooking สอง นะฮะ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็ขอโทษด้วยนะฮะ พอดีเพิ่งตื่น ถ่ายตอนสามทุ่ม นะฮะ แลกแป๊บๆ เดี๋ยวก็มานะฮะ นะฮะ นี่ ชุดตัวผมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะฮะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็น สกินนี้นะฮะ อ่า เออ ทำอะไรดีวะ ทำแค่นี้มันไม่ได้หรอก มันต้องอย่างนี้ ทุกคน เอ้ย บ้านนะ เอ้ย อย่าพึ่งดิ รหัสอะไรอ่ะ เราลืม อันนี้หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ได้แล้ว เนี่ยฮะ ถ้าเรากดผิด อ่ะ ขอเลย ถ้าเราปิดข้างในอยู่ นะฮะ แหลก อย่างนี้มันก็จะไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำ ตอนแรกใช้ไม้อะไรก็ได้ ประตูเหล็ก redstone แล้วก็ redstone torch redstone torch lever อันสุดท้าย จะเอาเป็นอะไรดีวะ อ๋อรู้ละ จะเอาเป็นอะไรดี เตียง วางนอน ยังไม่ก็คืนนะวะ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะฮะ หาที่ว่างๆ ใช้กับนะ Survival ดีมาก มันจะแหลกๆหน่อยนะฮะ เพราะฝนตก
ทางนี้
อะไรพี่ปิง แป๊บนะฮะ เดี๋ยวมา พี่ปิงอะไร
อยู่เนี่ยอยู่ที่ ได้ยอดวิวที่เท่าไหร่ละ เพิ่ม
ขอโทษที่กลับไปนะ ที่ไปนั้นนะฮะ กลับมาต่อ เมื่อกี้ พี่ถาม พี่ผมถามว่าได้กี่วิวแล้วนะฮะ ผมไม่ชอบนะ ฝนตก ผมเป็นอะไรที่เกลียดฝน มาก เพราะมันทำให้แหลกนะฮะ เอา ไปสามมัน นะฮะ ดู นี่คือช่องประตูเว้นไว้หนึ่ง หนึ่งอัน ปุ๊บ ให้ ให้มันได้สามบล็อกอย่างนี้ แล้วเราวางริเวอร์ไปเลย โอ้ย วางตรงผิด นะคะ ห้ามวางติดกันโดยเด็ดขาด ถ้างั้นมันก็จะไม่ทำงานนะฮะ ปุ๊บ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ท่านผู้ชม กลับมาด้านหลัง ปุ๊บ ทำแบบทำตามผมเลยนะฮะ นี่ วางแบบนี้ เราจะตั้งรหัสเป็นอะไรดี เอา เอา เอาหนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า โอเค หนึ่งสามห้านะฮะ เราก็นี่เลย วางเลสโตนท็อต ไปที่ เลขห้า เลขหนึ่งอีเลขสาม แล้วก็ เลขหนึ่ง แล้วก็วางเลสโตน วางลงมา วางข้างล่าง วางไว้นี่นะฮะ โอเค พอได้แล้ว อย่าเพิ่งทำอะไร เจาะรูลงไปข้างล่าง หนึ่งบล็อก สองบล็อก ดูให้ตรงกับ นี่ฮะ ให้ตรงกับไอ้
แจมเอาเพชรล้างอย่าง
ตรงประตูนะฮะ
แจมเอาเพชรล้างอย่าง
ฮะ
เพชรเอาล้างหน่อย
อะไรพี่เบง
เอาเพชรล้างอย่าง
ไม่รู้
เอาล้างดิ เอาเพชรล้างเร็ว
นะฮะเราก็วางนี้ไปเลย redstone วางนะฮะ ใครว่า redstone ไม่ ไม่ดี แต่คนที่ทำวงจรเป็นอาจจะดีกับตัวคุณ นะฮะ พอตัดขึ้นมาปุ๊บพอได้อย่างนี้ปุ๊บนะฮะ มันก็มาเป็นแบบนี้ ตรงตรงนี้คุณขาดไม่ได้ ต้องวาง redstone torch ไว้ตรงนี้ แล้วคุณก็ปิดได้เลย
เฮ้ยพอให้มากินน้ำหน่อย
แป๊บนะฮะ
ไปครับ เอาเอาไปเอา ไปเอา เอาไปนี่ แขนมา เอาไป
ให้มัน เฮ้ย นะฮะ กลับมา กลับมากันต่อ แล้วก็วางพื้นที่ไว้ตรงนี้ ให้เต็มนะฮะ นี่นะฮะ ทำให้หมดเลย แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้ สมมติ มันโดนปิดแล้วนะฮะ โดนปิดเรียบร้อย แล้วก็เอาประตูเหล็กวาง แล้วถ้าคุณจะปิด ก็เอาริเวอร์วางไว้ตรงนี้ จะเป็นทางตรง ถ้าถ้าคุณอยากจะเปิดบ้าน คุณก็ต้องใส่รหัส หนึ่ง สาม ถ้าผิดแม้ตัวเดียวมันก็จะไม่ได้นะฮะ แต่นี่คือมันแหลกนะฮะ บอกผมทีทำยังไงถึงจะไม่แหลก ฮะ พอใส่รหัสครบมันก็จะเปิด พอเราโยกสวิตช์นี้ปุ๊บ มันก็จะปิดนะฮะ อ่า นี่ฮะ มันก็จะปิด แค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ อย่าเพิ่ง อย่าลืมกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้